สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่วุฒิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ไมลี่เองนะคะ จาก The Haunting Radio ค่ะ
ครับครับครับ
วันนี้นะพี่วุฒินะ ต้องถามก่อนว่าพี่อยู่ที่ไหนอยู่บ้าน
อยู่บ้านครับ
จังหวัดอะไรคะพี่ไมลี่ บอกกับคุณผู้ฟังไว้ไม่แน่ใจว่ากำแพงเพชรนั่นเห็นไหม
เป็นแพนครับผม
คุณผู้ฟังไมลี่พูดผิดเป็นเพชรบุรีเฉยเลย เห็นมีคำว่าเพชรเหมือนกัน <laughs> เออ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่วุฒิ ตอนนี้เนี่ยไมลี่ดูใน
ครับครับ
Facebook อ่ะ มีในเรื่องข่าวคราวของหมาที่เสียชีวิตใช่ไหมหมาตาย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
เหมือนน้องป่วยครับผมมันเป็นโรค
อืม อืมอืมอืมคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังพี่วุฒิเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารักสัตว์มากๆเลยนะก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้เยอะเลยนะใครที่แบบว่าอันนี้ใครที่แบบว่าอยากจะแบบว่าส่งอาหารหมาอาหารแมวอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยพี่เขานะคะก็ติดต่อไปได้ที่
ครับ
Facebook ชื่อ วุฒิรักแมวเลยอย่างนี้ป่ะคะหรือว่าชื่อ Facebook ว่า
ใช่ครับคุณชายคุณชายวุฒิรักแมวครับผม
คุณชายวุฒิ คุณชายวุฒิรักแมวนะก็ติดต่อเข้าไปได้ว่าเอ้ยอยากจะส่งอาหารแมวไปให้อะไรอย่างนี้นะช่วยน้องๆให้ได้อิ่มกันนะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่วุฒิคะวันนี้เนี่ยพี่วุฒิมีเรื่องราวหลอนๆอะไรจะมาเล่าให้ชาว The Haunting Radio ฟังคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงานนะครับผม
อืมมันเรื่องราวเป็นประมาณไหนยังไงคะพี่
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนงานที่เพิ่งเสียไปไม่นานเนี่ยครับผม
อืมอาจจะใช้ชื่อเรื่องว่าอะไรดีคะพี่วุฒิ
ผมยังไม่อยากตายครับ
ผมยังไม่อยากตายโอ้โหชื่อเรื่องขนลุกมากอ่ะพี่วุฒิงั้นลุยเลยค่ะพี่วุฒิผมยังไม่อยากตายค่ะ
ครับผมก่อนอื่นต้องสวัสดีไมลี่สวัสดีแฟนๆรายการ
ค่ะ ค่ะ
The Haunting Radio ทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นราวๆประมาณสัก2 อาทิตย์ได้แล้วครับผม
อืม
อืม
ค่ะ
งั้นผมเล่าเลยเนาะ
เชิญเลยค่ะลุยเลย
ครับ คือ ก่อนนี้ผมทำงานที่โรงงานเนี่ยครับผมแล้วก็
อืม
มีเพื่อนร่วมงานอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่านิดครับผม
ค่ะ
นิดจะมาทำงานทีหลังผมราวสักประมาณเดือนกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ๆนิดคือเขาเป็น เหมือนตอนแรกก็เหมือนจะเป็นคนพม่านะครับผม
อืม
แต่พอได้เคยได้คุยกันไปคุยมานิดเขาบอกว่าตัวเขาอ่ะ บอกจริงแล้วเขาไม่ใช่พม่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนเหมือนคนไทยตกสำรวจนี่แหละ
อืม
มันเหมือนคล้ายๆว่าเขาบอกว่าเขาเคยอยากจะทำบัตรประชาชนถ้าอะไรเนี่ยผมก็ค
เหมือน ยังไมุ่ได้แจ้งเกิดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะพี่วุฒิ
ยกับผม ใช่ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าเออ
เออ เออเออ อืม
จะทำมันก็ทำได้แต่ว่าแกต้องมี คือต้องมีบ้านมีบุคคลรับรองว่าเออแกอยู่
อืม
บ้านเลขที่นี้นะถึงจะได้ทำบัตรประชาชนทำอะไรได้อะไรเงี้ยครับผม
อืมค่ะ
นิดเข้ามาคือ นิดเขาจะอายุ ประมาณสัก38 39คือแล้วผมมาสักปีกว่าๆนี่แหละ
อืม ค่ะ
เขาก็จะเรียกผมว่าพี่ว่าพี่ตลอดมีอะไรก็จะคุยกัน นิดก็จะเป็นคนทำงานขยันขันแข็งนี่แหละ
ค่ะ อืม
แต่พอเราสัก เริ่มไปเดือนพฤศจิครับ
อืม
ไมลี่
อืม
นิดเขาเริ่ม บอกเขาเริ่มเขาตัวเขาเริ่มไม่ค่อยจะดีเขาไม่สบาย
อืม
เขาก็เริ่มหยุดงานบ่อยแล้ว
อืมค่ะ
นี่ก็เลยหยุดไปเรื่อยๆพอตอนมาถึงเดือนธันวาก็คือเดือนธันวานี่ไม่ได้ทำเลย
อืม อืม
งานหยุดทั้งเดือนเลย
อืม ค่ะ
ผมก็คอยไปถามไถ่ว่าเป็นไรล่ะ
อืม
เนี่ย อาการเป็นไงเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยง่าย ทำอะไรก็เหนื่อยเดินก็เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าเขาเจ็บหน้าอก
อืม อืม ค่ะ
นี่ผมก็เลยบอกเอ๊ะอาการมันรู้สึกมันจะแปลกๆก็เลยว่า
อืม
ไปหาหมอไหมจะพากันไปหาหมออะไรเงี้ย
อืมค่ะ
เขาบอกเขายังไม่อยากไป
อืม
บอกเขาไม่ค่อยมีเงินอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกัน เดี๋ยว
ค่ะ
ตังค์ก็ช่วยกันออกอะไรเงี้ย
อา
เขาก็ไปแค่ว่าไปหาหมอแค่หาหมอคลินิกครับผม
อืม
หมอคลินิกเขาก็ไม่ได้ตรวจโรคตรวจอะไรมากเขาก็แค่ บอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีเงิน บอกแค่รู้สึกไม่มีแรงไม่มีอะไรเขาก็
อืม
แค่ฉีดยาให้ครับผม
อืม อืม
ยาบำรุงร่างกายอะไรเงี้ย
อืม
ฉีดไปก็มีแรงขึ้นมาหน่อยนึงแต่พอผ่านไปวันสองวันก็เริ่มไม่ค่อยจะดีก็หมดแรงเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม
จนพอมาเรา เดือนมกราที่ผ่านมาครับผม
อืม
นี่ก็ไม่ดีขึ้นก็เริ่มเหมือนจะแย่ลงแย่ลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็เลย ไม่ได้แล้วก็เลยไปคุยหัวหน้างานว่านิดมันแย่ลงแล้ว
อืม
ลงไงดีไปพาไปมันไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหมอะไรเงี้ยครับผม
เออ
หน้างานเขาก็เลย พาไปให้คนขับรถส่งไปที่โรงพยาบาลก็ไป
ค่ะ
ตรวจวันแรกก็ยังไม่รู้เรื่องครับพอผ่านไปได้สักประมาณ
อืม
ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยไปถาม หัวหน้างานว่า หัวหน้าตกลงอันนี้มันป่วยเป็นไรเขาบอกว่า
อืม
มันเป็นวัณโรคครับผม
อ๋อค่ะ
ทีนี้ผมก็เลย
อืม
พอช่วงนั้นบ่ายๆผมก็สงสารนะผมจะเดินไปดูอันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไปถึงผมก็ได้ยินเหมือนเสียงนิดร้องไห้ครับผม
ค่ะ
ฮืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยถามว่านิดเป็นไร
เออ
ตอนนั้นก็เห็นนิดร้องไห้นะน้ำตาอาบแก้มแล้วก็มองหน้าผมแล้วบอก
อา
พี่ผมยังไม่อยากตาย
อ๋อค่ะ
บอกพี่ผมยังไม่อยากตายอย่างนี้
เออ
บอกว่าเออใจเย็นไม่เป็นไรหรอกมันไม่ตายหรอก
อืม
จนพอตกเย็นผมก็ มาที่โรงงานเนี่ยมา เยี่ยมเจนิดแล้วก็มาคุยกับ เพื่อนผมอีกคนที่เป็นพม่าด้วยกันคือมันจะเป็นคนที่คอยดูแลเจ้านิดนะครับผม
อืม อืม อือฮึ
นี่ผมก็เลยมาคุยกับเพื่อนผมพาเพื่อนคนนี้มาคุย
อือฮึ
นายเจนิดแล้วก็บอกว่าเออ
อืม
เนี่ยโรคนี้มันเป็นโรคติดต่อนะมันติดต่อทางลมหายใจทางอะไรก็เวลาจะมาอะไรก็
อืม อืม อืม
ใส่แมสใส่อะไรแล้วก็บอกเจ้านิดว่าเออใส่แมสด้วย
อืม
แล้วก็คือว่าคือที่เราใส่แมสก็ไม่ใช่ว่ากลัวว่าเขาจะติดโรคเราอย่างเดียวกลัว
อืม
เขาจะเอาเชื้อไอ้ไข้อย่างอื่นมาแพร่ให้เราอะไรเงี้ย
ใช่ป้องกันอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับโรคนี้ต้องป้องกันตัวแล้วบอกว่า
อืม ใช่
มันรักษาหายนะต้องดูแลตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ความสะอาดเรื่องห้องเรื่องหับ
อืม
ฝุ่นเปิ่นอะไรห้ามมี
อา
โรคเนี้ยมันรักษาหายก็ขยันกินยา
เออ อา
บอกว่าแกอย่าท้อเด้อยังไงมันก็หาย
อืม
บอกว่าผมยังไม่อยากตายพี่อะไรเงี้ยยังไม่อยากตายก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อืม อืม
เราก็บอกไป แล้วฝากเพื่อนที่ว่าช่วยกันดูแลเดี๋ยวช่วยกันดูอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมก็หลังจากนั้นผมก็จะคอยเที่ยวมาถามทุกวันทุกวันนะครับ
อืม
พอหลังจากนั้นไม่นานก็เหมือน นิด เริ่มจะแย่ลงครับผมทีนี้
เออเออ
คือเริ่มไม่มีแรงลุกไปไหนไม่ได้แล้ว
อืม
แย่ลงหนักเลยคือว่า ลุกไปเข้าห้องน้ำก็ลำบากต้อง
อืม
ฉี่ใส่กระบอกใส่ ขวดอะไรเงี้ย
อืม โอ้โฮเป็นมากนะน่ะ
ครับผม
เออๆ
แล้วพอเวลาผมไปถามไถ่นี่ก็คือว่าได้กลิ่นฉี่แบบในห้องเขาคุ้งเลย
ค่ะ อืม เออค่ะ
ทีนี้ก็ แบบคือลุกอะไรลำบาก
อืม
จนพอเราเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะ
คือมันวันนั้นมันจำได้เป็นวันพุธแต่จำได้ไม่ได้ว่าพุธที่เท่าไหร่เนี่ยน่าจะพุธต้นเดือนนี่แหละ
ค่ะ
หลังที่ทำงานอยู่ก็เห็นพวกแรงงานพม่าครับ
อา
สักตอนก่อนเที่ยงครับผม
ค่ะ
พากันเหมือนหยุดทำงานกันแล้ว พากันเดินไปที่
เออ เออ
ห้องพักคนงานน่ะ
เออ
ผมก็เห็นว่าแปลกๆแล้วผมก็ รีบเดินตามไปก็คือเขาบอกว่า
อืม
พี่นิดน่าจะไม่ไหวแล้วแหละ
อืม ค่ะ
คือไปถึงก็เห็นเขานอนแบบงาบงาบแล้วเขาร้องครางแบบคือมันเหมือนพูดไม่ค่อยได้แล้วไม่มีแรงก็คือหายใจแบบ
เออ อืม
คือตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ก็คือเราช่วยกันช่วยเหลือกันเต็มที่แล้วครับผม
ค่ะ
นี่ก็เลย บอกคนงานพม่าว่า เปิด พระเปิดอะไรสวดมนต์ให้นิดมันฟังเวลาคือ
อืม
ยังไงมันจะได้ไปได้ดีไปที่ดีๆอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งที่ชอบชอบผมบอกนิดเอ้ยถ้าไม่ไหวก็ พุทโธพุทโธเด้อจะได้ไม่ทรมาน
อา อา
ครับพอเวลาสัก บ่าย บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยคุณไมลี่
ค่ะ
พวกพม่าก็วิ่งมาบอกคนงานว่า
อืม
เฮ้ยผมพม่าวิ่งบอกหัวหน้างานคือตอนนั้นหัวหน้างานก็
อืม
กำลังคุยงานอยู่กับผมพอดีเลย
อืม
ว่านี่เสียแล้วเสียแล้วก็เลยที่หัวหน้างานเขาบอกงั้นไปพากันไปดูกัน
อืม อืม
พอไปถึงก็คือ ว่าตอนนี้ก็คือเสียแล้วจริงๆครับแต่ตาก็ยังลืมเบิกโพงอยู่ผมเลยถามทำไมไม่มีใครปิดตามันหรือ
อืม ค่ะ อืม
ไอ้ คือตอนนั้นไอ้เจ้าปังครับผม
ค่ะ
ไอ้เจ้าปังบอกว่าผมปิดแล้วแต่พอปิด
เออ
คือพยายามกดปิดตามเท่าไหร่
เออ
สักพักมันก็เบิกขึ้นมาอีกครับมันเบิกโพ
เออ
งขึ้นมาเลยอะ
คือปิดแล้วก็พอปิดแล้วก็พรึบขึ้นมาใหม่อย่างงี้
ทำให้มัน ใช่ครับพึบขึ้นมาให้ม่ผมบอกมันทำอยู่ประมาณ2-3 รอบครับแต่มันก็ยัง
โอๆน่ากลัว อืมโอ้โฮ
ลืมขึ้นมาอีกทำไมมันกลัว
อืม
มันไม่กล้าอะไรทีเนี้ย
อืมๆ ค่ะ
ทีนี้หัวหน้างานเขาถามทำไงดีเนี่ย
เออ
เหมือนมันนอนตายตาไม่หลับ
ใช่
ทีนี้ก็ไม่มีใครกล้าไปปิดตามันใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าไปปิดตาที่ แล้วก็คนงานก็มีแต่พวกพม่าด้วยก็เลย
อืม
หัวหน้างานเขาบอก ก็ถามผมว่าทำไงดีผมก็เลยบอกงั้นเดี๋
อืม
ยวผมลองดูแล้วกัน
อืมค่ะ
ผมก็เลยไป ปิดตากดปิดตาที่แล้วก็พูดว่านี่เอ้ยแกไปสบายนะแกไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็ไปสบายเถอะอย่ามา
เออ อา อา
มีห่วงอะไรเลย
ค่ะ
เดี๋ยวคนในโรงงานเขาจะกลัวกัน
อืม
แล้วเหมือนผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็แค่ท่องนะโมครับผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เท่าไหร่
อืมค่ะ
แล้วทำเหมือนแบบงูปลาไป
ค่ะ
ปรากฏว่า นี่ มันปิดได้
อืม
ครับทีนี้ก็เลยผมก็เอาผ้าคลุมหน้านิดแล้ว
ค่ะ อา
หัวหน้างานก็โทรแจ้งเฒ่าแก่โทรแจ้งอะไรทีนี้ก็
อืม
พวกมูลนิธิเขามาก็คือว่านี่เขาไม่มีญาติครับผม
อืมค่ะ
จริงเฒ่าแก่เขาว่าจะทำบุญให้แหละทำจัดงานให้แต่นี้พอ
อืม
มูลนิธิเขามาก็เลยว่าเดี๋ยวเขารับจัดเองเป็นศพไร้ญาติอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะอืม
เขาก็เอาร่างนิดไปเพราะว่านิดเขาเสียด้วยโรคติดต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากนิดเสียได้ไม่นานครับ
อืม ค่ะ
ไอ้คนแรกเลยที่หลังจากนิดเสียอยู่ไม่ได้คือเจ้าอาตูเนี่ยครับผม
อา
มันก็ด้วยวันอยู่ห้องแถวเป็นบ้านพักคนงานใช่ไหมมันก็กลัว
ค่ะ อา ค่ะ
มันก็เลยขอ แจ้งกับหัวหน้างานว่ามันขอย้ายไป
อืม
อยู่ห้อง หอพักอีกโรงงานหนึ่งก็คือมันมีโรงงานสองโรงนะครับผม
อืม อืม
ครับมันก็เลยขอไป
อืม
หัวหน้างานเขาให้ไปผมบอกว่ากลัวว่าเมียมัน ลูกกับเมียมันจะกลัวอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
นี่พอไปเสร็จก็เหลือแค่พวกที่ว่า คือไอ้ตูมันไปแล้วมันมาทำงานได้เพราะมันมีรถมอเตอร์ไซค์ครับคุณไมลี่
อืมค่ะ
แต่เหลือไอ้พวกที่เหลือก็คือมี ไอ้นายไอ้ปัง
อา
ไอ้ลุกแล้วก็ไอ้นันโกโก
ค่ะ
ไอ้สี่คนเนี้ยคือมันไม่มีรถไงครับผม
อืม
มันก็อยากย้ายแหละแต่พอถ้ามันย้ายปั๊บมันเวลามันจะมาทำงานมาทำงานไม่ได้เพราะไม่มีรถขี่มาทำงาน
ค่ะ อาค่ะ
มันก็เลยต้องยอมอยู่ที่นั่นด้วยความกลัวด้วย
อืม
หลังจากไอ้เจ้าลูกไอ้เจ้านี้เสียได้ไม่นานครับผม
อาค่ะ
มันบอกว่าตกกลางคืนจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ครับผม
อืม อืม อืม
คือร้องไห้ มาจากเสียงนี่คือบอกว่าเสียงมาจากห้องของเจ้านิด
อืม ค่ะ
ร้องไห้ แล้วเหมือนพูดมันบอกว่า
อ๋อ
คือพูดเป็นภาษาพม่าเหมือนครับว่า กูยังไม่อยากตายกูยังไม่อยากตาย
อ๋อค่ะ
ครับ ทีนี้จน
เออ
วันเสาร์ไม่ใช่เสาร์นี้ครับเสาร์ก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เกิดเรื่องขึ้นครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นพวกเจ้าสี่คนนี้มันก็กลัวเนาะ
อืม
ไม่รู้จะทำไงมันก็ พยายามซื้อเหล้ามากิน
อือฮึ
เพื่อที่จะกินกันให้เมาแล้วหลับไปเลยอะไรเงี้ยตื่นทีเดียวเช้าเพื่อจะไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อะฮะ
มันก็กินกันกินกินกินไปกินมามันยังไม่หลับครับคุณไมลี่มันก็สังสรรค์กันไปเรื่อย
เออ เออ
แล้วมันเริ่มตกดึกตกมืดเข้าอ่ะ
ค่ะ เออ
ก็อยู่กันแค่สี่คนนะ
ค่ะ
สักพอ มันบอกว่าเรา5 ทุ่มเที่ยงคืนได้แหละมันก็ได้ยินเสียงใหม่แหละ
อืม เออ เออ
คือร้องไห้อ่ะ
ค่ะ
เออ กูยังไม่อยากตายกูยังไม่อยากตายอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่มันเมาแล้วนะครับต่างคนต่างเมาแล้ว
อืม อือฮึ
ก็เลยเหมือนคล้ายๆว่า โมโหมันเลือดขึ้นหน้าก็เลยบอกไป
อืม
เปิดห้องเจ้านิดไปดูกันว่ามันอะไรเนี่ยไปถึงจะได้ คือถ้ามีอะไรจะได้ไปด่าไปอะไรว่าไอ้นิดมันตายไปแล้วอะไรมันหลอกมาหลอนกันทำไมอะไรเงี้ย
อือฮึ
เหมือนก็ต่างคนก็ต่างด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ใช่ไหมครับผม
อือฮึ
มันก็รู้สึกว่าใจกล้าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปกัน
ค่ะ
ก็ห้องไอ้เจ้านิดมันก็ใกล้ๆห้องพวกมันน้องก็ไปพอไปถึงก็
อืม
เปิดห้องไปเลยอะครับผม
อืม
พอเปิดห้องไปสิ่งที่คนเห็นก็คือเห็น เงาดำๆร่างหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้อะครับ
ค่ะ
ผมก็เสียงร้องไห้ ว่ากูยังไม่อยากตายครับ
เออ เออ ค่ะ
คือพอทุกคนเห็นได้นั้นไอ้สี่คนนั้นเห็นมันบอกมันคือนิ่งเลยมันรู้ว่า คือมันเจอผีแล้วแหละเพราะว่าไอ้เจนิดมันจะชอบนั่งอยู่ตรงนั้น
ค่ะ อืม
ผมเห็นมันก็สตันไปเลยแหละแล้วสักพักไอ้เงาดำๆนั้นก็ค่อยลุกขึ้นยืนขึ้นครับผม
ค่ะ เออค่ะ
แล้วก็เดินมาหาพวกมันสี่คนแล้วก็ ค่อยๆเดินมาเดินมาพอเห็นหน้าชัดๆก็คือเป็นไอ้เจ้านิดจริงเลยก็พูดว่า
เออ อืม
กูยังไม่อยากตาย
อืมค่ะ
แค่นั้นแหละไอ้สี่คนนั้นก็แบบแหกปากร้องแล้วก็วิ่งไปคนละทิศคนละทางครับคุณไมลี่
เออๆ
พอวันเช้าวันอาทิตย์ผมมา คือว่าไปโรงงานไปให้อาหารพวกน้องหมาที่อยู่ในโรงงานเนี่ยผม
อืม ค่ะ
ก็เห็นคนงาน ไอ้สองคนในเจ้าลูกกับไอ้เจ้านันโกโก้แหละมาบอกผมว่า พี่ไอ้นายตายนายตาย
เออ
ผมว่าเอ้ยนายเป็นไรตายอะไรเงี้ยพอเราก็ไปดูจริงคือเจ้านายไม่ได้ตายครับผม
เออ
แต่เรื่องของเรื่องคือตอนนั้นน่ะเจ้านายไม่มีสติไม่มีสตังค์แล้วเพราะว่ามัน
ค่ะ
กลัวไอ้คือว่ามันเจอพวกมันทั้งสี่คนอ่ะเจอผีไอ้เจ้านิดอ่ะแต่ไอ้เจ้านายคือว่าเหมือนวิ่ง
อืม อืม
หนีท่าไหนไม่รู้ครับแล้วล้มแบบล้มแรงมากอ่ะหัวฟาดพื้นอ่ะ
เออ
ไมลี่
ค่ะ
จนคือว่ามัน
อืม
ต้องพาไปหาหมอหมอต้องผ่าตัดเอาเลือดคั่งในสมองออกครับ
ค่ะ โอ้โฮ เออๆๆเป็นมากอะอืม
คือเป็นมากทีนี้ก็ ไอ้เจ้าพวกนี้ก็บอกว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วมันอยู่มันถ้าให้มันอยู่มันไม่อยู่แล้วมันกลัวอะไรเงี้ยครับ เลยต้องไปแจ้งหัวหน้างานอะไรเงี้ย
อืม
บอกว่าหัวหน้างานมันไม่ไหวนะคือว่าถ้าเป็นอย่างนี้คนงานเขากลัวกันเสียขวัญกันว่าไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยต้องว่า หน้างานเขาบอกงั้นเดี๋ยวเขาจะนิมนต์พระ มาทำบุญครับผมก็คือนิมนต์พระมาสวดส่งวิญญาณจนิดนะครับ
อืม อืม
แล้วเขาก็นิมนต์พระมาสวด แต่เมื่อ ราวๆวันอังคารที่ผ่านมาครับผม
อืม
พวกพม่าที่เคยอยู่ด้วยกันก็มีไอ้เจ้าตูนี่แหละ
อืม
แล้วก็คนที่เหลือก็เลยบอกก็เลยพากันทำบุญเหมือนเขาครบเขาบอกว่าไอ้เจ้านิดเสียครบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับครบ7 วันเนี่ย
อืม
เขาก็จะทำบุญให้เขาก็ซื้อขนมจีนซื้ออะไรมาก็ทำน้ำยาขนมจีน
อืม
เสร็จพอเช้ามาก็ เขาบอกให้ผมนี่แหละในฐานะที่เป็นคนไทยก็พาไปวัดครับผม
ค่ะ
ก็เลยพาไปวัดกับเจ้าตู่
อืม
เขาบอกว่าก่อนไปเนี่ยให้ไปเคาะเรียก ให้ไปเรียกเจนิดด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็คือเจ้าตูก็ไม่กล้าแล้วไม่มีใครกล้าไปทุกสักคนเลยฮะ
อืม
ก็บอกว่างั้นต้องเป็นพี่แล้วก็บอกคือพวกนี้จะเรียกผมว่าพี่ไง
ค่ะ
ผมก็เลยบอก งั้นเดี๋ยวไปเองให้ก็ได้
อืม
ผมก็ไปที่ห้องเจนิดผมก็ไปเคาะ ไมลี่
ค่ะ
ก็คือเคาะห้อง3 ครั้งอ่ะ
อืม
บอกว่านิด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 เดี๋ยวไปวัดกัน
อืม
แต่พอเคาะแล้วมันแปลกครับคุณไมลี่พอเคาะครบ3 ครั้งเนี่ย
อืม
อยู่ๆผมก็ได้กลิ่นเลยครับผม
ค่ะ
มันรู้สึกมันเป็นกลิ่นฉี่ตอนที่ว่าเจ้านิดยังมีชีวิตอยู่อะตอนที่มันใกล้จะเสียครับผม
เออ
มันเป็น
ค่ะ
กลิ่นฉี่แบบฉุนกึกขึ้นมาในจมูกผมเลยอะ
เออค่ะ
แล้วผมก็ขนลุกทั้งตัวเลยครับผม
เออ
ผมก็ อันนี้คงมาแล้วบอกไปนิดเดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวพี่พาไป
อืม อืม
ผมก็เดินไป ที่รถมอไซค์ผมก็เอารถมอไซค์ออกมา
ค่ะ
คือตอนนั้นเจ้าตูบอกพี่ ผมไม่รู้เป็นไรผมขนลุกว่ะ
อืม
เจนิดมาแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วพอขึ้นมอไซค์มันแปลกไมลี่
ค่ะ ค่ะ
คือผมกับไอ้เจ้าตูนั่งแค่2 คนนะครับผม
อืม
แต่รถผมอะตอนนั้นมันหนักเหมือนนั่งหลายคนอะ
อืม
ลักษณะคือแบบ ขึ้น2 คนแต่รถมันยวบแล้วกลิ่นฉี่ก็ยังติดจมูกผมอยู่เลยนะ
อืม
ก็เลยบอกนิดมาไปวัดกันแล้วก็ขี่รถไปวัดด้วยความที่ว่าวัดกับโรงงานมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ อืม อือฮึอือฮึ
ไปถึงก็ทำบุญถวายก็เห็นหลวงตาก็เรียกก็เห็นหลวงตาอยู่ก็เลยบอกหลวงตาเดี๋ยวผมมาทำบุญครับถวายอาหารเพลอะไรเงี้ย
อืม
ถวายอะไรเสร็จ พระระหว่างพระท่านก็ให้พรพุทธท่านก็มองหน้าพวกผมสองคนเนี่ย
ค่ะ
เสร็จทีนี้ท่านก็ถาม ทำบุญวันอะไรหรือถึงได้มาทำบุญกันบอกว่าอ๋อ พอดีมีเพื่อนในโรงงานเขาเสียครับผมเขาเสียครบ7 วันพอดีวันนี้ครบรอบเขาก็เลยมาทำบุญให้เขา
อา ค่ะ
ตาท่านก็ถามว่า เขาหน้าตาเป็นไงเขาตัวเล็กๆใช่ไหมดำๆค้ำๆนิดนึงใช่ไหม
อืม
ผมกับไอ้ตูก็งงเอ้ยท่านรู้ได้ไงเลยครับบอก เขาก็นั่งข้างๆพวกโยม2 คนนี่แหละ
อืม
โอ้โหพอได้ฟังงานนี้ก็ขนที่มันลุกอยู่แล้วมันก็ลิ่งลุ้กขึ้นไปใหญ่ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ โอ ค่ะใช่ โอ๊ยตาย
ทีนี้พอหลังจากถวายอะไรเสร็จพระให้พรอะไรเสร็จผมบอก
อืม
ผมก็ไปเอาน้ำที่ว่ากวดไปก็ไป
ค่ะ
กวดต่อผมก็บอกนิดเอ้ยมาวัดแล้วนะอยู่วัดเนี่ยนะไม่ต้องกลับโรงงานแล้วเด้อบอกเท่าแก่เขาไม่ให้กลับแล้วอยู่โรงงานนะไม่ต้องกลับไปไหนแล้ว
เออ อืม ค่ะ
เนื้ออะไรเสร็จผมก็จะเก็บของเก็บอะไรเสร็จก็บอกหลวงตาหลวงตา ถ้าหลวงตาเห็นเขาหลวงตาบอกขอให้เขาอยู่วัดนะคือว่า ไม่ต้องให้เขากลับไปที่โรงงานแล้วว่าคนในโรงงานก็กลัวแล้วคงเฒ่าแก่เขาไม่ให้กลับแล้วอะไรเงี้ย
อืม
หลวงตาบอกแต่เขาบอกให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
หลังจาก อะไรเสร็จลาหลวงตาเสร็จไอ้กลิ่นฉี่ที่ว่ามันติดจมูกผมมาตลอดครับคุณไมลี่
อืมอืม
อยู่มันก็หายไปเลย
เออ
หายไปก็บอกสงสัยนิดมันจะ
ค่ะ อืม
อยู่ยอมอยู่วัดแล้วก็เลย พาตูกลับตูบอก พี่ พอไปถึงโรงงานตูบอกพี่รู้ไหม ตั้งแต่พอขึ้นรถแล้ว
อืม
ได้กลิ่นฉี่เหมือนคือผมได้กลิ่นฉี่ติดจมูกมาตลอดเลย
อืม
บอกว่าได้กลิ่นฉี่เหมือนตอนที่นิดยังมีชีวิตอยู่เลย
เออ
แล้วระหว่างที่นั่งไปผมขนลุกตลอดผมได้ยินเสียงค้าง ตลอดเลย ผมก็นึกว่าพี่คางโอ้ยบ้าไม่ได้ค้าง
เออ <chuckles> เออ ค่ะ
นี่ก็เลยสงสัยว่าเจ้านิดมาด้วยอะไรก็กลับไปแล้วแหละ ว่าคงอยู่วัดแล้ว
อืม อืม
พอหลังจากทำบุญทำอะไรให้เสร็จแล้วก็บอกงาน ไม่ต้องกลัวแล้วนะทำบุญแล้วบอกไอ้เจ้าสี่ไอ้เจ้าสามคนที่อยู่
อืม
แต่คือตอนนั้นน่ะเหลือแค่ไอ้เจ้ารวยกับ คือไอ้เหลือแค่รู้ ไอ้ปังและนางโกโก้เพราะว่าเจ้านายยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับเพราะว่ามันหัวกระแทกแรงอ่ะมันต้องผ่าตัด
อืม อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนเราทำให้เป็นขวัญใจไอ้ขวัญกำลังใจของคนงาน
อา
หลังจากทำบุญไปครับผม
เออ
ก็ปรากฏว่าไม่มีเสียงไอ้เจ้า นิดมาร้องไห้ที่ห้องเลยครับ
อืมอืม
เหมือนก็เหตุการณ์ปกติดีทุกวันนี้คนงานก็ไอ้พวกนี้ก็ อยู่กันได้ครับเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับคุณเมลี่
อืม โอ๊ยค่ะ ต้องบอกว่านึกถึงไอ้ฉากที่แบบว่าเราพยายามปิดตาเนี่ยพี่วุฒิแล้วก็เขายังเบิ้งตาขึ้นมาได้อีกเนี่ยคือให้รู้เลยว่าแบบ
ครับ
เขาเหมือน ไม่ยอมรับความตายอะเนาะเหมือนชื่อเรื่องเลยยังไม่อยากตายอย่างเงี้ยคือผมยังไม่อยากตายคือต้องบอกเลยว่า
ใช่ครับ ครับ
คนทุกคนอะมนุษย์อะเนาะยังไม่มีใครอยากตายหรอกเอาจริงๆเว้นแต่ว่าคนที่แบบอาจจะมีเรื่องราวความท้อแท้จิตใจอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่อยากอยู่ทีนี้เนี่ยไอ้ประสบการณ์ผมยังไม่อยากตายแบบเนี้ยพี่วุฒินอกจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งนี้แล้วเนี่ยพี่วุฒิมีครั้งไหนไหมที่แบบว่าเราไปเจอเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยที่แบบว่าเฮ้ยมีคนตายเรารู้จักแล้วแบบเราพยายามจะแบบเหมือนปิดตาเขาแล้วเขาก็พรึบขึ้นมาอย่างเงี้ยอีกเคยมีไหม
ครับ ครับ ไม่เคยครับที่เป็นครั้งแรกเลยที่เจอคือว่าแบบจังๆเลยครับ
นี่ครั้งแรกเลยนะ โอ้มันที่ถามไม่ใช่อะไรคุณผู้ฟังเพราะว่าอย่างเวลาเราดูหนังจีนหนังอะไรอย่างเงี้ยอะต้องพูดตรงๆเนาะมันก็จะมีฉากที่แบบลืมตามาแล้วก็ต้องแบบมีบุคคลอันเป็นที่รักอะคอยที่แบบว่าเหมือนเป็นคนมาปิดตาให้ไม่งั้นเขานอนตายตาไม่หลับ
ครับ
เออแล้วมันก็มีจริงนะ
ครับ
เนาะโอ้โฮเรื่องราวมันสรุปในตัวของมันเองนะพี่วุฒิว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วมันก็นะด้วยบุญนี่แหละพอทำบุญให้แล้วก็หายไปเลย นะก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกเนาะ
ครับ ครับ
โอ้สนุกสนานมากเลยพี่วุฒินะแล้วเดี๋ยวต้องถามพี่วุฒิอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยมีภารกิจอะไรเพิ่มเติมไหมที่เป็นเรื่องของการกุศลงานบุญที่แบบว่าพี่วุฒิทำอยู่ไหมหรือว่าจะเราแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นหลักเลย
หลักก็คือตอนนี้เป็นหลักก็คือหมาแมวเนี่ยครับผม
อืม เออเออนะจิตเมตตาแบบนี้นะดีเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะมนุษย์เราเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็ยังบอกคนข้างเคียงได้ว่าเราเจ็บคอเราไม่สบายเราตัวร้อนแต่เราสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์อ่ะจะรู้ดีว่าบางสิ่งบางอย่างบางอาการอ่ะเราเขาไม่สามารถบอกเราได้นะพี่วุฒิเนาะว่าเนี่ยเจ็บตรงนี้นะปวดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีจิตเมตตานะอันนี้เราไม่ได้มาเรี่ยไรนะพี่วุฒิเนาะแค่ว่าใครเนี่ยที่แบบ
ครับ
รักสัตว์แล้วกันแล้วอยากจะแบ่งปันอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อพี่วุฒิไปได้ที่ Facebook คุณชัยวุฒิรักแมว
รักแมวครับครับผม
อ่านะคะก็ติดต่อไปได้นะคะแล้วก็พี่วุฒิก็เป็นคนหนึ่งที่เล่าเรื่องได้สนุกสนานมากเลยนะพี่วุฒินะ
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่วุฒิได้รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะจาก The Haunting Radio
ได้รับแล้วครับได้รับแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวมันจะมีตอนนี้ไมลี่กำลังคิดว่าจะทำเป็นแบบเหมือนเสื้อแจ็คเก็ตอะพี่วุฒิแล้วก็เป็นลาย
ครับ
The Haunting เนี่ยเดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใครแบบว่าที่มาเล่าเรื่องกับเราเนี่ยไมลี่จะแจกทุกวันเลยนะแบบใครมาเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
ได้ ได้ครับ
เนอะเนอะได้เอาเสื้อไปใส่กันนะคะ
ได้ครับได้ ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่วุฒิ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ